ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าวันนี้อัปเดตใหม่นะครับก็คือเกม Free Fire ของเรานะครับได้มีการอัปเดตใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าของฟรีเยอะมากๆนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่าของฟรีจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูทั้งหมดแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็สุดคุ้มและ คุ้มกับการรอคอยแน่นอนนะครับทุกคน และพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเนาะและกิจกรรมนะครับก็คืออัปเดตเข้ามาวันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับถ้าคนไหนยังไม่ได้อัปเดตเกมนะครับก็จะไม่รับแบบว่าก็จะไม่สามารถรับของฟรีๆได้นะครับเนาะก่อนอื่นทุกคนต้องอัปเดตของก่อนนะครับเนาะอัปเดตเกมก่อนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะอัปเดตทรัพยากรก่อนนะครับทุกคนเออก็ถือว่าถ้าอัปเดตทั้งหมดแล้วนะครับก็รับของฟรีได้เลยนะครับส่วนคนไหนรับไม่เป็นนะครับก็ดูจากคลิปนี้แล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมฟรีๆที่ทุกคนจะได้รับนะครับเนาะก็คือต่อไปจากนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่า กิจกรรมที่ทุกคนจะได้รับนะครับเนาะก็คือจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าทุกคนนะครับเนาะจะได้แบบจัดเต็มเลยนะครับอัปเดตครั้งนี้นะครับทุกคนก็คือ กิจกรรมตัวแรกนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าได้แบบชัวร์ๆแน่นอนนะครับก็จะเป็นทางด้านของ ชุดผู้หญิงนะครับเนาะที่แบบว่าเราสร้างทีมนะครับเนาะเพื่อสร้างการ์ดนะครับทุกคนและเราก็จะได้ในส่วนของ ชุดนะครับเนาะเมื่อเราถึง level max นะครับทุกคนเพราะว่าเราจะมีเวลา สามสิบสอง วันหรือว่า หนึ่ง เดือนนะครับเนาะในการเก็บสะสมแต้มนะครับเนาะเพื่อรับชุดผู้หญิงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นชุดตัวนี้นะครับเราจะได้แบบถาวรนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้เป็นทางด้านของฟรีชิ้นแรกแล้วนะครับที่ทุกคนจะได้แบบฟรีๆและจะได้แบบถาวรนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเราจะสามารถสร้างการ์ดนะครับเนาะโดยที่แบบว่าลงไปเล่นนะครับเนาะในโหมด สี่ วี สี่ ในโหมดทั่วไปหรือว่าในโหมดเก็บแต้มนะครับเนาะเราก็จะได้ในส่วนของการ์ดนะครับทุกคนแต่ละอันนะครับก็มีตั้งแต่การ์ดสีม่วงนะครับเนาะการ์ดสีทองการ์ดสีแดงแล้วก็การ์ดระดับตำนานอะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นกิจกรรมที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับแล้วก็อันที่สองก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมปืน อี โว ที่แจกทุกวันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้เล่นนะครับหรือว่ายังไม่ได้รับก็สามารถรับได้นะครับจนถึงสิ้นเดือนนะครับทุกคนแล้วก็อันที่สามนะครับเนาะก็คือ สิ่งที่ทุกคนจะได้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นทางด้านของจุดนี้เลยนะครับเนาะก็คือเป็น skin รถนะครับที่ทุกคนจะได้นะครับเป็น skin รถกระบะตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะได้ไปแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมนะครับก็คือนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับที่ทุกคนจะได้นะครับก็คือ เป็นตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับโดยที่แบบว่า จี เอ็ม แจกให้แบบฟรีๆไปเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะก็ต้องทำภารกิจเพื่อรับนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับน้องคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตัวละครตัวใหม่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของตัวละครตัวนี้นะครับใช้คำว่าไม่ต้องตกแต่งอะไรนะครับก็โคตรจะเท่เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่อยากให้แบบว่าเวลาใส่ชุดอะไรนะครับน้องก็คือ ให้มีชุดเท่ๆแบบนี้ออกมานะครับเรียกได้ว่าอันนี้เป็นตัวละครที่มันโคตรจะเท่เลยนะครับทุกคนและความสามารถนะครับก็คือสามารถสร้างตุ๊กตาอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะลงลึกให้ดูแล้วกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นกล่องนะครับก็คือกล่องตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเราสามารถรับชุดนักแข่งได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดนักแข่งนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนโอ้โหแต่ละอันนะครับก็เรียกว่าสุดๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของชุดนักแข่งนะครับเนาะที่เราสามารถรับได้ทุกอันเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและกิจกรรมอันสุดท้ายนะครับก็คือกิจกรรมเพชรม่วงที่แบบว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวเท่านั้นนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เคยเล่นหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับน่าจะยังไม่เคยเล่นนะครับเพราะว่าหนึ่งปีจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากลองเล่นอยากได้นะครับน้องก็เตรียมตัวละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่า กิจกรรมตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าน่าเล่นจัดๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าอันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่เลยนะครับที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนั่นแหละนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนนะครับเนาะต้องได้เล่นครับถามว่ากิจกรรมเพชรม่วงเป็นยังไงนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ลงลึกให้ละกันนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เห็นภาพนะครับก็คือก่อนอื่นทุกคนจะได้เก็บโทเค็นนะครับเพื่อมาแลกนะครับในส่วนของวันที่สามารถแลกได้นะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับวันที่สามารถแลกได้นะครับเนาะก็คือเราจะสามารถแลกได้ประมาณนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดที่เราสามารถแลกได้สกินปืนที่เราสามารถแลกได้แบบถาวรนะครับเนาะแล้วก็ชุดอะไรต่างๆนานานะครับที่เราสามารถแลกได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเราสามารถแลกได้ประมาณนี้นะครับโอ้โหนี่เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่า จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมตัวใหม่อยากเล่นในส่วนของกิจกรรมตัวใหม่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมเพชรม่วงที่ทุกคนจะสามารถแลกได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับกิจกรรมที่อัปเดตมาใหม่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบกิจกรรมตัวไหนบ้างนะครับในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับหรือว่าชอบนะครับเนาะในส่วนของอีเวนต์ไหนนะครับที่โดนใจมากๆนะครับฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งคอมเมนต์ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆอยากได้ของใหม่ๆนะครับเนาะก็อย่าลืมละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับก็คือยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สบายไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับทุกคนคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย